เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะฮะผมแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมจาก เซิร์ฟเวอร์ LowCost ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการอัพสกิลและอัพสถานะตัวละครนะครับผมหลังจากที่เราเลเวลอัพแล้วเนี่ยเราจะได้แต้มมาเพื่อเอามาอัพสกิลนะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการอัพสถานะของตัวละครกันนะฮะโดยการที่เราพิมพ์ slash att นะครับผมอ่าแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาคุณลักษณะตัวละครนะครับรูปดาบคือความแข็งแกร่งความแข็งแกร่งจะบวกพวกอ่าความเสียหายต่างๆนะครับพวกแบบพลังโจมตีอะไรประมาณนี้พลังกายก็จะบวกพลังชีวิตบวก mana บวก stamina นะฮะนี่ดูด้านบนได้เนาะแล้วก็ความเร็วของปีศาจก็นั่นแหละครับก็คือบวกความเร็วเนาะก็บวกความเร็วการเคลื่อนที่ความเร็วการโจมตีนะฮะโอเคหลังจากเราเลเวลอัพขึ้นมาแล้วนะฮะเราจะได้แต้ม attribute สามแต้มนะครับผมในการอัพหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะสูญเสียแต้มไปหนึ่งแต้มด้วยนะฮะอย่างผมจะอัพความแข็งแกร่งอ่ะเห็นไหมฮะเหลือสองแต้มอ่ะอัพพลังกาย อ่ะอัพอีกหนึ่งอ่าเห็นไหมฮะตอนนี้หมดละ เรียบร้อยนะฮะสำหรับการอัพค่าคุณลักษณะตัวละครโอเคอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่เราเลเวลอัพมาแล้วเราจะได้แต้มอัพสกิลขึ้นมาอีกนะฮะโดยการพิมพ์ slash s หรือ slash skill นะฮะเติม s ด้วยนะอ่า slash s สั้นๆเลยก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะฮะมันก็จะมีด้านซ้ายตรงนี้คือสกิลที่มีทั้งหมดนะครับตัวสกิลแต่ละตัวก็จะบอกว่ามันปลดล็อกหรือยังปลดล็อกเลเวลไหนนะฮะอ่าอย่างสกิลที่หนึ่งผมปลดล็อกเรียบร้อยแล้ววิธีสวมใส่สกิลนะฮะให้คลิกที่สกิลที่เราต้องการสวมใส่นะฮะคลิกแล้วก็นำมาคลิกที่อ่าช่องใส่สกิลนะครับตรงนี้ใส่ช่องไหนก็ได้คลิกไปเลยปึ้ง มันจะเปลี่ยนเป็นรูปสมุดนะฮะนี่คือสวมใส่เรียบร้อยแล้วแล้วส่วนสีฟ้านี่คืออะไรสีฟ้าก็คือสกิลติดตัวนะครับผมมันจะมีสกิลบางอันที่เราไม่สามารถใส่ในช่องสกิลได้เราก็ต้องเอามาใส่ในช่องเอ่อสกิลติดตัวนะครับส่วนต่อมาก็คือวิธีการเพิ่มระดับสกิลนะครับผมอ่าอย่างตอนนี้ผมจะอัพสกิล Firestorm ผมนะฮะ คลิกที่สกิลที่เราต้องการจะอัพระดับนะจากนั้นก็มาคลิกที่แผ่นสีเขียวเนี่ยนะฮะกดเพิ่มไปอันนี้ก็จะใช้แต้มเพิ่มระดับสกิลหนึ่งแต้มต่อการอัพหนึ่งครั้งนะฮะโดยแต้มนี้ก็ได้มาจากการที่เราเลเวลอัพเหมือนกันนะครับผมก็คลิกไปเลย อ่าอัพแล้วเป็นระดับสองนะฮะมันก็จะขึ้นบอกระดับสามระดับสี่เห็นไหมฮะระดับสี่อ่ะส่วนวิธีการใช้สกิลนะครับผมให้เรากดย่อนะฮะหนึ่งครั้ง อ่ามันก็จะขึ้นเห็นไหมฮะเห็นตรงนี้ไหมอ่ามันจะขึ้นเลขสองให้เรากดเลขสองนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะสำหรับมือถือนะฮะก็สามารถใช้ได้เช่นกันในมือถือให้เราทำการกดย่อหนึ่งครั้งนะครับอ่าแล้วมันก็จะขึ้นมาถ้าตัวเลขเป็นเลขอะไรนะฮะในเลขหนึ่งถึงเก้าเนี่ยมันเป็นเลขอะไรให้เราเอานิ้วไปจิ้มที่ช่องนั้นนะครับผมอ่าอย่างเป็นเลขหนึ่งก็จิ้มช่องหนึ่ง มันก็ใช้สกิลนะครับผมวิธีการปิดก็กด Shift อีกครั้งหนึ่งทั้งในคอมและมือถือเลยนะครับผมโอเคสำหรับวิธีการใช้สกิลและวิธีการอัพระดับสกิลและอัพคุณลักษณะตัวละครนะครับผมก็จบลงไปแค่นี้นะครับผมไม่มีอะไรมากคลิปนี้สั้นๆเนาะฝากเซิร์ฟเวอร์ Lowcost ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า bye จ้า